ตัว
มีค่าตัวไหมไม่มีค่าตัวไม่
เดี๋ยวคนจ้า
สวย
อย่างกันมาเดี๋ยวเนี่ย
มาถ่ายคลิปหน่อย
เราจะถ่ายคลิปนะ
เก็บไว้ดูเก็บไว้ดู วันนี้เรามากันกี่คนนะ2 4 6 8 10 12 14 15เกือบ20คน ลานกางเต็นท์ที่มีดนตรี ตรงนี้คือสวนฮั่นนะ ว่าแล้วก็พาไปดูเลยว่าดนตรีอยู่ตรงไหน มิติใหม่ของการกางเต็นท์มีไม่กี่ที่นะครับที่ลานกางเต็นท์แล้วมีดนตรีเสียงดังด้วยนะครับดังกระหึ่มเลย แต่ว่าเขามีกฎเหล็กอยู่ว่า หลัง4 ทุ่มหรือหลัง5 ทุ่มเนี่ยผมไม่มั่นใจ ต้องงดใช้เสียงหลังจากดนตรีจบแล้วนะ อันนี้ผม ขออธิบายตาม ความจำที่ผมจำไว้ได้แล้วกัน ก็อันนี้คือ นักดนตรีจะเล่นตรงนี้ นี่คือสวนฮั่นนะนะครับ หัวละวันปกติจะหัวละ150 บาทไม่มีดนตรีถ้ามีดนตรีนี่จะหัวละ200รับวันละ130คนนับเป็นคนนะครับ130คน สวนฮั่นนะอยู่อำเภอพร้าวนะครับ จากตัวเชียงใหม่มา 40-50 โลก่อนจะถึงตัวอำเภอพร้าวนะครับอยู่ริมถนน หัวละ150อ๋ออยู่ริมน้ำนะพาไปดูหน่อย อยู่ริมน้ำ สามารถลงไปเล่นน้ำได้ น้ำแข็ง มีขาย คลิปนี้ผมไม่ได้สนใจเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่ายังไงก็หนีไม่พ้นวงดนตรีไม่พ้นเสียงเพลงเพราะว่า ไฮไลท์ของเขาอยู่ที่วงดนตรีตรงนี้เลยเนี่ย วงนี้เลย3 คน คือไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ ดนตรีมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงปีใหม่นี่จะมี 4-5 วันเลยช่วงปีใหม่นะ ปีใหม่สิ้นปีนะเนี่ยอยู่ริมน้ำเลยเขาลงไปเล่นน้ำกันข้างล่างเห็นปะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีนะครับมีขายด้วยนะครับ น้ำแข็งมีขายนะครับไปตักเอาเองเลยเอาตังหยอดกระปุกหรือจะสแกนเลยก็ได้นะครับที่นี่สัญญาณ โทรศัพท์ มีนะครับแต่อ่อนมากต้องเดินหานะครับ ความสะอาดนี่ให้เต็ม10นะครับ ซิงค์ล้างจานห้องน้ำมี เยอะเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดที่นี่เต็ม เราไปนอนที่ไหนได้อีกข้างๆติดกันเลยหรือว่าติดกันเลยเดินทะลุกันได้นะครับเป็นสวนฮานิชื่อสวนฮานินะครับ สวนฮานินี่กว้างมากกว้างกว่าที่นี่อีกมั้ง แต่ที่นี่เขาจำกัดไว้แค่130คนนะครับ มีร้านกาแฟตรงนู้นด้วยเป็นคาเฟ่ตอนเช้าฤดูหนาวจะขายอาหารด้วย แล้วก็ ห้องน้ำ ถ้าจองทันนะ ผมไม่มั่นใจว่าจ่ายเพิ่มคนละเท่าไหร่หมายถึงห้องน้ำส่วนตัวนะมีกุญแจให้เลย แต่ว่าห้องน้ำรวมก็มีนะครับห้องน้ำรวมมีสะอาดด้วยนะสะอาดด้วย เป็นสัดส่วนดีนะที่นี่ ถ้าเกิดมีคาแคมป์มา สามารถ เอา เนี่ยครับ จอดจุดจอดของคาแคมป์ได้เลยนะ จะเป็นจุดจอดโดยเฉพาะของเขา <coughs> แต่ก็น่าจะเสียเพิ่มละ <coughs> ขนของไกลไหมไม่ต้องกลัวนะครับมีรถเข็นให้ยืมนะครับ เนี่ยครับตอนเช้าจะมีของมาขายที่นี่ ไม่รู้ว่า ช่วงนี้มากันหรือยัง เพราะว่าปกติ ของขายตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีเฉพาะ ช่วงฤดูหนาว อันนี้เป็นคาเฟ่นะครับเป็นร้านกาแฟ ห้องน้ำแบ่งเป็นสัดส่วนนะครับห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำส่วนตัว อันนั้นต้องจองนะครับห้องน้ำส่วนตัว ไม่แน่ใจว่าจ่ายเพิ่มคนละเท่าไหร่ ผมอยากได้นะแต่ว่าไม่ทันเต็มหมดเลย จองไม่ทัน กว่าผมจะได้มาพักที่นี่ผมจองล่วงหน้าไป3 อาทิตย์ อาทิตย์ที่3ผมถึงจะได้มานอนนะครับเนี่ย วันนี้ผมมากันเกือบ20 คน เคยมานอนแถวๆนี้บ่อย สังเกตดูนะเดี๋ยวผมจะเดินถ่าย ต้นหูกวางนี่นะ เนี่ยแล้วเขาก็จะขึ้นอยู่ตามต้นลำไยอากาศเขาเย็นที่เนี่ย ก่อไฟได้ไหมก่อไฟได้ไหมได้นะครับแต่ว่าต้องไม่ได้ก่อบนพื้นหญ้านะครับ เนี่ย ห้ามก่อบนพื้นหญ้านะครับกองไฟเขามีลานเขามีที่ก่อไฟให้ต่างหากสำหรับหน้าหนาว เราก็เลยเลือกเอา เตาแก๊สมาเนี่ยนี่ที่ก่อไฟของที่นี่นะครับอันนี้ฤดูหนาว แต่ว่าจะปิ้งย่างนี่ ต้องเตรียมอะไรมาลองเตาอ่ะ ยังไงผมก็หนีเพลงไม่พ้นหรอกครับเพราะเปิดเพลงกันทุกเต็นท์เลย เห็นภูเขาข้างบนไหม เนี่ย และน้ำเนี่ยน้ำจะล้อมรอบมาอ้อมมาด้านหลังด้านหลังนี่เขาก็กางเต็นท์กันนะพาไปดูดีกว่า <coughs> พากันไปดู ไม่รับ walk in นะครับ ใครบอกว่าเก็บของขึ้นรถแล้วจะมาเลย ไม่รับนะครับ
สเต็งหมูยอหนึ่งเจ้าตำปูปลาร้าหนึ่งค่ะ นี่บ่ไหน
ถ้าเกิดใครสนใจจะไปดูต้นฉำฉากลางน้ำแล้วก็ โมไอเหรอยอดเขาโมไอ นี่เบอร์โทร เขามี Wi-Fi แต่ Wi-Fi เขาอ่อนนะครับสัญญาณเขาอ่อน อ้าว อันนี้ด้านหลังร้าน นะเขาไปยืนจ่อมปลาจ่อมเบ็ดตกปลานั่นแหละ ด้านหลังเต็นท์ผมก็ไปตกเบ็ดกัน ช่วงนี้ยังเป็นฤดูฝนปลายฝนน้ำยังไม่ใสนะครับ ถ้าอีกสัก2 อาทิตย์นี่จะใสกว่านี้เยอะ อันนี้อะไรเนี่ยดาว TikTok หรือเปล่าครับ เอ้า
ดาว TikTok ค่ะ มีคนตาม50กว่าคนละ
เดี๋ยวนี่คนนี้เขาเข้ามานะเนี่ย
ไอ้ยะ
อันเล็กไปหน่อยนะเดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่
มีคนตาม50กว่าคนละ
เอา
นี่ดูคนนี้ก่อน
พักผ่อน <laughs> พักผ่อนปาร์ตี้ ในอะไรใน TikTok อะ สะอาดดีที่นี่ แต่เสียดายจองยากไปหน่อย เป็นลานกางเต็นท์ที่ โชว์ของวันนี้เราลูกชิ้นลูกเบ้อเลย มียันส้มตำมีตำส้มโอ มี อันนี้หมูอะไรหมูเกาหลี
ว่าหมอ SUAN HUN กันนี้เนี่ย อ๋อหมายถึง เราเปิดไฟตรงนี้ยังไงเนี่ย
อ๋อต้องเดี๋ยวให้บอยปีนเปิดข้างบน
ให้บอยจะไม่
บอยเปิดไฟเลยบอย วันนี้ฟุตบอลแข่ง วันนี้อบต.ชัยนาทกับ อะไรนะ หมอนทองวิทยา
ดูสุดแล้วการ์ตูนนี่ก็
ก็ ทุกคนให้ความสนใจกับฟุตบอลมากรวมทั้งผมด้วย ก็ เป็นลานกางเต็นท์ที่โชว์ของได้เต็มที่เลยครับสำหรับที่นี่ดูไฟดูไฟ อันนี้ยังไม่เปิดนะเดี๋ยวรอมืดอีกหน่อยนึง แล้วก็ไฮไลท์ของเราก็คือดนตรีนะครับดนตรีเดี๋ยวเรา ดูเขาก่อไฟกันปะปิ้งย่างได้นะครับแต่ว่าต้องมีอะไรมาลองเตา ไม่ให้หญ้าเขาเสียหาย อันนี้เป็นเสียงเพลงจากส่วนกลางนะครับ อ้อ ว่าจะให้ดูลานกางเต็นท์ มีที่ จอดคาแคมป์แล้วก็มี เรากางกันริมน้ำนะครับ ที่โซนริมน้ำจะเป็นก้อนหินเรียงเป็นหินกรวดอะ ฮะริมน้ำเลยเห็นปะ มีปลั๊กไฟเราต้องลาก ปลั๊กไฟมาพ่วงนะครับผมไม่มั่นใจอยู่ตรงไหนแต่เราลากมาใช้กันอยู่นะครับ มีปลั๊กไฟให้ อยู่ในสวน ลำไยอยู่ในสวนลำไย ก็นั่งดื่มนั่งกินกันนะครับรอช่วงเวลาเดี๋ยวก็ ค่ำๆหน่อยเราจะ ค่ำๆหน่อยเราจะไปสนุกกันที่หน้าเวทีดูต้นนี้ดิอย่างที่ผมบอกต้นหูกวางเห็นปะไม่ใช่ต้นหูกวางเขาเรียกหูกวาง ดอก อะไรนะตองห่อข้าวยาบา ภาคเหนือเขาเรียกตองห่อข้าวยาบานะแต่ว่าภาคกลางไม่รู้เรียกอะไรบางคนก็เรียกหูเขากวาง จำเป็นละ
แวบๆมาก็จะได้แชทไปบอกว่ามาส่งเต็นท์นี่
อุตส่าห์เตรียมท่าเต้นกันมาตั้งเยอะแยะ38 5จะมาเต้นปรากฏว่าฝนตก ไปไหนกันไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่า เราจะต้องไปเก็บภาพหน้า เวทีให้ดูบรรยากาศก่อน ไปหน้าเวที
ลายหมดเลยใจ ละลายหมดเลยใจ และสิ่งที่ทำเพื่อเธอไม่เคยมีความหมาย หัวใจหมดแรงเลย
ก็
ละลายหมดแล้วใจ
เตรียมตัวมากะว่าจะมาสนุกกันหน้าเวทีปรากฏว่าฝนตกก็ โอเค
ละลายหมดเลยใจ
รับสภาพไป
ละลายหมดเลย
อันนี้มีซิงค์ล้างจานกับมีไฟให้ด้วยนะ
สิ่งที่ทำ
แล้วก็มีตะกร้าขยะให้
เคยมีความหมาย
ก็ไม่เป็นไรครับมาเก็บบรรยากาศให้ดู
ละลายหมดแล้วใจ ทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่ ทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่ ขอบคุณแฟนคลับโปเตโต้ทุกคนนะครับผม ขอบคุณแฟนคลับของทุลักทุเลตัวเองนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับลูกพี่ครับ
วันนี้มากันเยอะวันนี้20 กว่าคน
สาวกว่าคนเลยครับโอ้โหสวัสดีเต็นท์
ครับ
มีมอบให้กับพี่
แม่นครับ
โอ้ วันนี้ผมมีอันนี้กั้นไว้ ผมก็เลยมาหันนะครับผมสวัสดีพี่ๆตัวเองนะฮะ
อ๋อ เพลงอะไรต่อ
เพลงอะไรต่อผมว่า แสดงว่าเขามาถูกยุคแล้วเนาะเราอยากเล่นเพลงจากพี่เสกโลโซสักเพลงนะครับผม เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้เธอ รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที
ก็ ลานกางเต็นท์ที่
เธอก็รู้
มีเพลงให้ฟังมีเพลงสนุกสนุก
ดีเต็มวง ว่ามันเหงา สักเท่าไร เมื่อตอนเธอจากไป
เสียดายเนาะฝนตก
ใครที่นอ เธอทำให้รอ ฉันก็รอ อย่างนี้จุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงเธอเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ รูปเธอตั้งอยู่หัวนอน และใต้หมอนก็มีอีกหนึ่งใบ หน้าห้องน้ำนั่นไง ถ่ายคู่ฉัน เมื่อวันเลี้ยงส่งเธอ เธอก็รู้ ดีเต็มวง
ฝนลงเม็ดฝนลงเม็ด
แล้วแต่เขาอ่ะแล้วแต่เขาอ่ะตอนเนี้ย
ฝนลงเม็ดนะต้องดูกลางลมเต้น มันจริงๆ
จัดเต็มอ่ะจัดเต็มอ่ะ ดูหน้าวิธีดูหน้าวิธี มาเต็ มาเต็มมาเต็ม
มีที่ไหนกลางร่มเต้นกันอ่ะ
พร้อมพร้อม มีร่มมาพร้อมอ่ะ ดูเด็กๆดูเด็กๆ
ก็ เสียดายนะถ้าฝนไม่ตกจะสนุกกว่านี้
เหมือนงานรำวงอ่ะ เหมือนรำวงหมู่บ้าน เดี๋ยวไปเรียกไอ้พวกนี้เต็นท์
โอ้สนุกจริงๆ
เสียดายจัง กำลังมันอยู่เลย
ไม่ต้องเปิดหรอก
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องมันทันที ผู้ชายอะไรน่ายิงกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออรอรอ อากำสนอมากมี บ้านว่าคิดอยู่ว่างว่างถ้าถูกลวนลามจะแก้ผ้าทันที ความคิดก็หยุดลงปั๊บอ้าวหมับหมุหมับเขาจับ จี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่เสียดายจัง กำลังมันอยู่เลย น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนแต่แค่ยามเมื่อแรงฝันหวานจะมีชายใดละภัยแดต้องการจะมีชายใดละภัยแดต้องการไม่ปองน้องนั้นแม่ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเจ้าก็ไปทำนาคำไรมาเงาง้อย
อ๋ออะไรอยู่
เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดู ได้เด้อเจ้าฟ้านี่น้องแน่สักหน่อยหากน้องบ่อยๆพอได้เป็นพลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำถ้าจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมื่อคอยใจละลอยคอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยรักพี่และน้องที่เคียงอายคอยคอยคอยและน้องคอยจนอายคิดแข่งแดงได้หรืออายบ่อยากมาแล ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำถ้าจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อนอนแล้วเมื่อคอยใจและลอยคอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาจึงบ่อยากทาบ่อยากมามันหมายคอยรักพี่และน้องที่เคียงอายคอยคอยคอยและน้องคอยจะนายคิดแข่งแน่นายหรืออายบ่อยากมาแล
เราไปอยู่ควางตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตามปริบ น้องอายุ30 30ดูสิยังสวย ตึงติงยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังและขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าพูดยังมองตาแป๋ว โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ยังสาว เจ้าก็จะมาที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลนั้นน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน40โลแม่แก้มสองเอ็ม40ดูเสียงสวย
น้ำพริกกันหน่อยเดียวไอ้แต่ที่นี่ซื้อมาเยอะ มันมีสอง
ให้เห็นบรรยากาศยามเช้า หมอกลงรอบๆนะครับ แล้วก็ อากาศก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่นะครับ เมื่อคืนยังแอบร้อนด้วยซ้ำ นี่ขนาดฝนตกนะ ห้องน้ำสะอาดนะครับ แต่ว่าของผู้ชายมันมีแค่3ห้อง เราต้องมาเข้า ส่วนที่เขาทำเพิ่มให้ตรงที่เขาเขียนว่า private นะ แล้วก็ตอนเช้า ร้านอาหาร ยังไม่เปิดนะครับ ปกติจะมีร้านอาหาร เป็นพวกขนมปัง เป็นพวก สังขยา ชาวบ้านเขามาขายประมาณ 4-5 ร้าน ตอนนี้ยังไม่มานะครับ เนี่ยดูหมอกที่ยอดดอย สนุกมากนะครับสำหรับเมื่อคืนขนาดว่าฝนตก แล้วก็หลัง5 ทุ่มงดใช้เสียงถือว่าจัดการได้ดีนะครับ ชาวเต็นท์ชาวแคมป์ ปฏิบัติตามได้ดีนะครับถือว่าใช้ได้เลย ก็มีปะปายนะครับหมายถึงว่าอาจจะมี ยัง ติดลมอยู่ นิดๆหน่อยๆ สักพักหนึ่งก็เงียบกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ทำได้ดีทำได้ดี สัญญาณโทรศัพท์ มีน้อยมากนะครับ ก่อนจะเข้ามานี่ควรจะเคลียร์เรื่องงานก่อนนะครับ บอกทางบ้านก่อนว่าเข้ามาแล้วสัญญาณโทรศัพท์มันจะอ่อน เนี่ยครับห้องน้ำ จะมีอยู่2ล็อกเป็น private ล็อกหนึ่งแล้วก็อีกล็อกนึงจะเป็น ห้องน้ำชายหญิงที่เขาทำเพิ่ม ก็ เวลามานอนแบบนี้ ทำใจเลยนะครับว่า ตอนดึกๆอาจจะมีเสียงดังบ้าง แต่ที่นี่ถือว่าทำได้ดีนะครับ มีอะไรอีก ที่ควรบอกกล่าว ถ้าเกิดใครไม่มีรถส่วนตัวมา แล้วอยากจะมาที่นี่ รถ สายอำเภอพร้าวผ่านนะครับ แล้วก็เต็นท์นี่มีให้เช่าทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยปกติสายๆมาเขาจะมีคนมาขายของ ตอนนี้มีอยู่แค่ร้านเดียวเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ก็บรรยากาศประมาณนี้ ใกล้ๆกันไปเที่ยวที่ไหนได้มียุ้งขนมนะครับยุ้งขนมจากนี่ไป อำเภอพร้าวชื่อร้านยุ้งขนม ที่นี่อยากแนะนำเลยนะสวยๆแล้วก็จะมีต้นฉำฉากลางน้ำที่เขานั่งเรือไปดูต้นฉำฉาที่อยู่กลางน้ำ น้ำแข็งถังละ20หรือเปล่าผมไม่เห็นตัวหนังสือ อ๋อถุงละ20นะครับ เขาตักไว้ให้เลย โอเคนะครับผมมาจบคลิปตรงนี้ละเพราะว่า ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะมา อธิบายแล้วก็บอกว่าเวลามาที่นี่ควรจะเตรียมอะไรบ้าง อ๋ออันนี้สำคัญสุดเลย เกือบลืม กฎเหล็กเลยนะครับกฎเหล็กของที่นี่เลยนะครับ คือ ห้ามใช้ลำโพงขนาดใหญ่นะครับ ลำโพงบลูทูธลำโพงขนาดใหญ่เอาง่ายๆเพราะว่าเสียงมันจะดังเกิน หนึ่งเรื่องนะเรื่องที่สอง ไม่ให้ใช้ระบบคาราโอเกะครับก็คือไม่ให้เข้ามาร้องเพลงที่นี่ เพราะว่ามันจะรบกวนคนอื่นคนอื่นเขาไม่ได้อยากฟังเสียงที่คุณร้อง แล้วก็อันดับ3งดใช้เสียงหลัง5 ทุ่ม ถ้าทำ3ข้อนี้ไม่ได้ไม่ต้องมาครับเขาบอกที่นี่ไม่ต้องเข้ามาเลยครับ คือไม่ต้อนรับ ถ้าปฏิบัติ3ข้อนี้ไม่ได้นะ คือสนุกได้สนุกเป็นเวลา หลัง5 ทุ่มก็คือเงียบเลย งดใช้เสียงครับ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวดูก่อนผมจะไปเที่ยวที่ไหนถ้าไม่ ได้ไปเที่ยวไหนต่อก็จบคลิปตรงนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิด ไปต่อมีที่เที่ยวสวยๆเดี๋ยวเอามาแปะท้ายคลิปให้ดูต่อครับ เนี่ยเตรียมปลั๊กไฟฟ้าเตรียมปลั๊กมาพ่วงเลยสายไฟ ซิงค์ล้างจานนี่ตอนกลางคืนมีไฟโซลาร์เซลล์ให้ใช้ นี่ที่ผมพูดถึง ห้ามลำโพงขนาดใหญ่ห้ามร้องคาราโอเกะ แล้วก็ไม่ส่งเสียงหลัง5 ทุ่ม ถ้าปฏิบัติไม่ได้ไม่ต้องเข้ามานะครับที่นี่หน้าเพจเขาเขียนไว้เลย ฝนตกเมื่อคืน ก็เลยลำบากกันนิดหน่อย มันไหลน้ำไหลลงไป ผสมกับเขื่อน แม่งัด เนี่ยประมาณ6 กิโลจากตรงนี้ไปรวมกันตรงนั้น เนี่ยเขาตกปลานะ เจอกันคลิปหน้าครับ